สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์ในเรื่องของการหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวนนะคะ ซึ่งคุณครูอุ้ยเคยสอนเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทบทวนแล้วก็จะให้เด็กๆได้ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ คุณครูจะอธิบายในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ให้ฟังก่อนนะคะ เด็กๆเปิดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ขึ้นมาเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สิบสี่ ลบหก อ่า เวลาเราจะหาผลลบจากเส้นจำนวน เราจะเริ่มโยงเส้นจำนวนจาก ศูนย์ ไปหา สิบสี่ ใช่ไหมคะ แบบนี้ จากนั้นนับถอยหลังมาทีละ หนึ่ง หก ครั้งใช่ไหมคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อเส้นจำนวนมาอยู่ที่หมายเลขใดหมายเลขนั้นคือคำตอบ ดังนั้นข้อนี้ สิบสี่ ลบหก จึงเท่ากับ แปด ค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สิบสอง ค่ะ สิบห้า ลบสาม เราก็จะเริ่มโยงเส้นจำนวนจาก ศูนย์ ถึง สิบห้า ค่ะ ลบสาม ก็คือโยงเส้นจำนวนถอยหลังมา สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่า มันหยุดอยู่ที่หมายเลข สิบสอง ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สิบสอง ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหม ต่อไปค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสาม ค่ะ สิบหก ลบแปด เริ่มโยงเส้นจำนวน ศูนย์ ไปถึง สิบหก ค่ะ จากนั้นเดินถอยหลัง แปด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หยุดอยู่ที่อะไรคะ หยุดอยู่ที่เลข แปด ค่ะ แสดงว่าตอบ แปด เก่งมากค่ะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆฝึกทำหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ อ่า คิดว่าคงไม่ยาก เด็กๆน่าจะทำได้กันทุกคนใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวน การบวก ในคณิตคิดเร็วด้วยนะคะ หน้า สี่สิบแปด และหน้า สี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ